สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในวันนี้เช้าวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ ก็มาเช็คพลังงานไว้ให้กับทุกคนเหมือนเดิม มาดูว่าสัญญาณของ ในตอนนี้เวลานี้คืออะไร ต้องบอกว่าเข้าสู่ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ จริงๆเราก็จะเข้าสู่ธันวาคมส่งท้ายปีทุกคนเร็วมากเลยเนาะ วันเวลาผ่านไปและ เชื่อว่าเรากำลังเตรียมรับมือกับสถานการณ์หรืออะไรที่แบบ จะต้องทำให้เราแบบ อยู่ตามเป้าหมายของความสำเร็จ เส้นทางที่ทุกคนวางแผนให้ได้นะคะ แผนการที่ทุกคนวางเอาไว้คือต้องไปให้ได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาการเดินทางนะคะ ทีนี้วันนี้ในสัญญาณคือรู้สึกเห็นถึง ความแน่นนะคะ ความแบบ เข้มแข็ง ความแข็งแกร่งมากๆสำหรับทุกๆคนในตอนนี้ สิ่งที่ส่งมาหาทุกๆคน มันเป็นความจริงสิ่งที่ทุกคนจะได้รับ มันคือพลังและความแข็งแกร่งที่ทุกคนกำลังได้รับและทุกคนกำลังเจอ เหมือนคุณโดนกระตุ้นพลังงานบางอย่าง ภายในให้เกิดแรงพลังในการเปลี่ยนแปลง แรงพลังของการเชื่อมั่นที่จะ ก้าวไปสู่ความท้าทายนะคะ เริ่มต้นในปีใหม่ หรือว่าได้สิ่งที่ success ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน หมายเลข 44 สิ่งที่ บอกทุกคนไปเมื่อสักครู่ มันคือความแน่น มันคือความแข็งแกร่ง มันคือพลัง มันคือแรงกระตุ้น เหมือนกับว่าความรู้สึกมันมีความเฉียบ ความโดดเด่น แล้วก็ความนิ่งในเส้นทางของ การเติบโตของทุกๆคนนะคะ เหมือนกับว่าคุณอยู่ในคลื่นพลังงานที่ทรงพลังมากๆในตอนนี้เวลานี้ สัญญาณบางอย่างภายในตัวตนของคุณกำลังสะท้อนคุณค่า สะท้อนแสงสว่างที่คุณมี แสงสว่างที่คุณชอบ ความเป็นศิลปิน ความเป็นศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย การเติบโตนะคะ การสะท้อนคุณค่าในตัวตนของตัวเอง การสะท้อนแสงและเงาในตัวเอง การสะท้อน ความออร่าเปล่งประกายในตัวตนของคุณ Karmic Cleaning หมายเลข 5 คุณอยู่ในเฟรมที่ คือ เหมือนกับว่า Divine Power Divine Masculine หมายเลข 10 สะท้อนถึงพลัง อย่างที่บอกว่า เป็นพลังของ การเปลี่ยนแปลง การเข้าถึง บางสิ่งที่ มีคุณค่า และสะท้อนถึงความงาม สะท้อนถึงความลึกซึ้ง สะท้อนถึง เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังขับเคลื่อนเคลื่อนย้ายไปสู่ทิศทางการเติบโต สิ่งที่เห็นคืออะไรบางอย่างในตอนนี้เวลานี้คุณถูกเปลี่ยน ถูกปล่อย ถูก ชะล้างนะคะ กับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นพิษออกไปจากชีวิตเรา ออกไปจากสถานการณ์เดิมๆ เรากำลังส่งท้ายปีในปี 2025 เพื่อก้าวเข้าสู่การสร้างการเติบโตในปี 2026 นะคะ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นปีแห่งการเผชิญ เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้คือสัญญาณของความแข็งแกร่งของ power of divine masculine ด้วยนะคะ คุณสะท้อนถึงคุณค่าของตัวเอง สะท้อนถึงความเป็นตัวตนของคุณตั้งแต่ใบแรกที่ไพ่ออกมา สะท้อนถึงความแข็งแกร่งบนเส้นทางของความสำเร็จแล้วก็แพลนเป้าหมายนะคะ ที่กำลังเติบโตไปสู่ทิศทางในตัวเอง และในระหว่างทางคุณกำลังชะล้างพิษหรือสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเอง และอะไรที่ทำไว้หรืออะไรก่อนหน้านี้นะคะกำลังจะเกิดการ เหมือนพลังงานแสงของคุณ พลังงานความดีแสงสว่าง แล้วก็สิ่งที่เชื่อมั่นมั่นใจนะคะ เหมือนคุณ release กับอะไรตัวเองได้แล้ว คุณตระหนักถึงอะไรบางอย่างในตัวเอง คุณเติบโตบางอย่าง หรือว่าเหมือนกับ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ฉันชอบตัวเองตอนนี้มากเลย ฉันชอบในตัวเองในเวอร์ชันนี้มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนี้ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่รู้สึกว่ามันคือฉันในรูปแบบใหม่ เพราะฉะนั้นเหมือนคุณถูกปกป้อง คุณถูกโยกย้าย คุณถูกผลักดันสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นคุณคนใหม่นะคะ คุณจะได้พบเจอสิ่งที่ เป็นความสุขที่สุด คุณจะได้พบเจอสิ่งที่คุณรอ คุณจะได้เห็นสิ่งที่คุณรอ คุณจะได้ เติบโตหรือว่าประสบความสำเร็จในทิศทางที่คุณใฝ่ฝันและต้องการนะคะ สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน ทุกคนสวยงามมากๆเลย The Sun เกิดขึ้น The Chariot หล่นมา แล้วก็ The Hierophant หล่นมา นี่คือชีวิตใหม่ของคุณ นี่คือความสุข นี่คือ Ten of Pentacles นี่คือความสุขความอุดมสมบูรณ์ นี่คือการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ เจริญรุ่งเรือง ชีวิตใหม่ แรงพลัง แรงดึงดูดพลังใจ เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณอาจจะเห็นดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างให้กับคุณมากๆ คุณอาจจะเห็นสปอตไลท์ คุณอาจจะออร่ามากๆในช่วงนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าโดดเด่นอย่างที่บอกว่าคุณคือคนใหม่ คุณคือชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณมีโอกาสใหม่ที่คุณกำลังสร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโอกาสนั้นคือเรื่องของอะไร คุณกำลังสร้างขึ้นนะคะ และ เหมือนกับว่าก่อนนั้นเนี่ย อย่างเมื่อวานไม่มีแดดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่วันนี้โหแดดจ้ามาก พระอาทิตย์สอดส่อง บรรยากาศฟ้าเปิดสดใส เมฆเปิดหมดเลยนะคะ ท้องฟ้าสดใสสีฟ้างดงามมากๆ เหมาะกับการที่จะได้เหมือนกับว่าออกไปดื่มด่ำนะคะ กับ อากาศบริสุทธิ์ เพราะว่า มีบางอย่างในเรื่องราวของการออกไปสู่การสะท้อนถึง บรรยากาศภายนอกนะคะ ถึงบรรยากาศภายนอก ถึงบรรยากาศ ถึงความงดงามของธรรมชาติ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณปิดไว้ หรืออะไรที่ถูกปิดไว้กำลังถูกเปิดขึ้น เปิดขึ้นด้วยพลังงานของคุณด้วย เปิดขึ้นด้วยความรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณกำลังเจอความมืดมน หรือคุณถูกปิดอะไรบางอย่างตัวเอง แต่ภายในของคุณ คือการปรับเปลี่ยนพลังงานภายในที่รู้สึกว่าฉันมีความสุข มันออกมาจากภายใน และเปล่งประกายออร่าสู่ภายนอก สร้างโอกาส สร้างความสำเร็จ สร้างการเติบโต The Chariot นี่คือ powerful นี่คือ powerful ของชีวิตมากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน นี่คือสัญญาณของความสำเร็จ สัญญาณของความภาคภูมิใจ สัญญาณของนักเดินทาง การตามล่าความฝันที่คุณมี ที่คุณเป็น และเชื่อว่าคุณกำลังที่จะได้ความฝันนั้นเข้ามานะคะ กำลังที่โชคดีมาก กำลังเกิดข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ เกิดความสำเร็จ success ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาภายในของคุณ ความสงบของคุณ เกิดความสุข เกิดความโชคดี เกิดเม็ดเงิน การเติบโต การลงทุน การต่อยอดไปสู่ทิศทางของความเจริญรุ่งเรือง ทรัพย์สิน ในเงิน ในงาน ในการเติบโต ในความรัก ใน connection ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ นะคะ เหมือนอะไรบางสิ่งอย่างที่คุณวางแผน plan ไว้กำลังเป็นจริงที่เกิดขึ้นจะมี โอกาสที่แบบ เป็นโอกาสในการเติบโตมากๆ ถ้าคุณกำลังมองหางาน มองหาเงินนะคะ เหมือนกับว่าเก็บเงินสร้างเงิน นี่คือ power พลังของความสำเร็จ มากนะคะ เหมือนกับว่า สิ่งที่ทุกคนกำลังเจอต่อไปนี้มันเป็นเส้นทางหนทางที่เรามีเป้าหมายเรามีการโฟกัสอยู่แล้ว แต่มันจะทำได้ดีไหมอยู่ที่ระหว่างทางที่เราเดินไปนี่แหละ อยู่ที่ระหว่างทางที่เรากำลังค้นหา เราไม่หยุดค้นหา เราไปเรื่อยๆ เราค้นหาเรื่อยๆ ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ประสบความสำเร็จ ช้าแต่มั่นคง มั่งคั่ง ช้าแต่ปลอดภัย ช้าแต่มีความสุข สบายใจสบายกาย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ การลงทุน การเงิน การงาน สิ่งอื่นๆ การเดินทาง เดินทางไกล การโยกย้ายสู่ทิศทางของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือความสำเร็จที่คุณรอ ทุกอย่างสดใส มีความสุข มีพลัง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ได้การเติบโต แล้วก็ได้รับข่าวดี แต่งงานกำลังจะเกิดขึ้น งานแต่งงาน คนรักความรักคู่รักนะคะ ได้รับข่าวดีจากคนที่อยู่ไกล ได้รับการ offer support จากคนรักความรักนะคะ คือเป็นไพ่ที่สวยงามมากๆนะคะ มากๆที่สุดเลย ต้องบอกแบบนี้ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนั้น คู่ควรที่จะได้รับคุณค่าของชีวิตที่รอคอยมานานแสนนานแบบนี้นะคะ ที่ไพ่กำลังบอกกับทุกๆคนนะคะ สัญญาณของความภาคภูมิใจ สัญญาณของความสำเร็จ สัญญาณของอิสรภาพที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากๆเลย เชื่อว่า ถึงเวลาแล้วที่จะแบบ release อะไรบางอย่าง ที่เราไม่ต้องการ ที่เราต้องกลายเป็นคนใหม่ สิ้นปีนี้ฉันจะโละนู่นนี่นั่นขจัดอะไรที่สำคัญไม่สำคัญเพื่อต้อนรับปีใหม่ ปีหน้า เพื่อต้อนรับอะไรบางอย่างที่เรากำลังเจอ สถานการณ์เอ่ย ฝุ่นเอ่ยนะคะ สุขภาพร่างกายเราที่ต้องมา พลังที่ต้องมา ดูแลสุขภาพใจ สุขภาพร่างกาย ลมหายใจของเรา อะไรแบบนี้นะคะ มันตระหนักถึงโรคภัย ตระหนักถึงความยืนยาวของชีวิตที่ต้องเกิดขึ้นนะคะ มาดูอีกค่ะว่า อะไร ทุกคนคือแบบว่าพลังมากเลย เป็นพลังมากเลย ตั้งแต่ The Sun เกิดขึ้น แล้วไพ่ Major Arcana 3 ใบแรกเลย อีกไม่นานเกินรอคุณจะได้รับในสิ่งนั้นนะคะ Four of Swords King of Wands Nine of Swords Control Energy ของตัวตนของคุณ เป็นสิ่งที่มีค่าล้ำค่าที่สุดในเรื่องราวของชีวิตที่คุณกำลังเจอต่อไปนี้ ทุกคนมีความฝัน ทุกคนมีพลังใจ ทุกคนมีหัวใจ ทุกคนมีการที่แบบมีคุณค่าในตัวเอง เวลาที่เราออกไปทำงานหรือวุ่นวายกับผู้คนเราก็รู้สึกว่ามันมีความสุขสนานบางอย่าง มันมีความเหนื่อยล้าบางอย่าง แต่เวลาที่เรากลับมาดูแลตัวเอง ดูแลผิวพรรณตัวเอง ดูแล กลับมาสังเกตตัวเอง คุณจะรู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้น แล้วก็มีความสุขสงบ รู้สึกโชคดี ประสิทธิภาพของชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ ไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันก็รู้สึกง่ายขึ้น ไม่ยุ่งเหยิง มีความเรียบร้อยเกิดขึ้นในตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากลับมาดูแลตัวเอง มันงดงามมากเลย มันมีคุณค่ามาก ไม่ว่าเส้นผมเราจะแบบว่าบางลง ผมร่วงมากขึ้น เราก็จะรู้สึกว่า โอ้ เราจะทำยังไงดี เราก็จะต้องหาวิธีที่แบบบำรุงผม หรือว่าเซรั่มผม หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า ทำให้ผมเราเกิดใหม่ บำรุงผมไปเรื่อยๆ ค่อยๆใส่ใจตัวเอง ช้าลง ทำอะไรที่ช้าลง เย็นลง ไม่เร่งรีบกับอะไรบางสิ่งที่ ไปกับกระแส ไปกับความวุ่นวายต่างๆนะคะ ชะลอดึงเวลาให้ตัวเองช้าลง แล้วเราจะรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่า แล้วก็ create วางแผนสร้างสรรค์มีเป้าหมายได้อย่างชัดเจนในชีวิต เพราะ King of Wands นะคะ คือ passion คือความเป็นผู้นำ คือความเชื่อมั่น คือความรู้ความสามารถ คุณมีไม้เท้ากายสิทธิ์อยู่ คุณเป็นแรงดึงดูดของตัวเองที่งดงาม และแรงดึงดูดที่เหวี่ยงมากๆ เหวี่ยงแบบ การคาดการณ์ถึงอนาคต การวิเคราะห์ถึงอนาคต เป้าหมาย passion ในอนาคตที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่าย ความเป็นผู้นำไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่าย มีความคิดสร้างสรรค์ มีการคาดการณ์ในอนาคต และวางแผนในอนาคตอย่างมีเป้าหมายได้อย่างลงตัว และคาดการณ์ได้อย่างชัดเจน นะคะ เพราะฉะนั้น คุณเก่ง ทุกคนสามารถเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็สามารถสร้าง passion ในความเก่งความสนใจ แล้วก็แรงดึงดูดได้ เพราะคุณกำลัง control สิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังเป็นในสิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังกลับมาที่จะเสาะแสวงหาสิ่งนั้นกับตัวเอง ภายในใจของคุณกำลังตอบคำถามที่ค้างคา ภายในใจของคุณกำลัง ต้องการให้คุณกลับมารักตัวเอง ต้องการให้คุณกลับมาใส่ใจตัวเอง ต้องการให้คุณกลับมาเยียวยาหัวใจตัวเอง เพื่อต้อนรับ เพื่อเตรียม ที่จะ ก้าวไปสู่ step ใหม่ของชีวิต ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆของชีวิต ก้าวไปสู่อะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องเผชิญ ต้องผจญกับสิ่งนั้น ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองให้ดี ว่าสัญชาตญาณคุณบอกอะไร อะไรที่แบบเอะใจ อะไรที่คุณระวัง อะไรที่รู้สึกว่าจะทำให้เราแบบ เราจะทำยังไงดีนะ หรือว่าเราจะลองแบบนี้ดี หรือว่าเราจะแบบ ใช้เวลานานกว่านี้หรือเปล่านะคะ ยังไม่ต้องคิดมาก ยังไม่ต้องกังวลอะไร ผ่อนคลายตัวเอง ผ่อนคลายความคิดของคุณ กลับมามีสติมีสมาธิกับตัวเอง และผ่อนคลายเป็น step คิดเป็น step by step step นี้ถ้าเรามีประสบการณ์ที่ผ่านมา step นี้มันควรจะอย่างนี้ step นี้มันควรเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์ เราก็หยุดนิ่งและคิดวางแผนก่อนว่ามันควรที่จะเป็นยังไงด้วยเหตุและผลการสมเหตุสมผล เป็นขั้นบันได การเดิน การเติบโต เป็นขั้นบันได เป็นการเติบโตไปอย่างช้าๆ เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ Seven of Cups และคุณจะเห็นอะไรบางอย่างที่แตกต่าง คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างภายในของตัวเอง คุณจะเห็นและคุณจะรู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณจะมั่นใจมากขึ้นกับสิ่งที่คุณทำ คุณจะรู้ว่าอะไรคือกลยุทธ์ กลเม็ดของการที่จะทำในสิ่งนี้ ลงทุนในสิ่งนี้ หรือเห็นในสิ่งนี้ หรือผู้คนคนนี้ power อยู่ที่มือของคุณ คุณมี power คุณมีพลัง คุณมี passion คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณมี timing หลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่ามีเครื่องมือที่อยู่ในมือตัวเองหลายอย่างมากๆ ที่จะทำให้คุณเห็นหรือหาข้อมูลในสิ่งนั้น หรือทำให้คุณมีความสุข หรือว่าทำให้คุณได้เติบโตลงทุนในด้านอื่นๆ หรือว่าจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เบื่อไม่เซ็งนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองได้ง่ายๆ สบายๆ King of Pentacles คือความง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ความที่ไม่กดดัน เป็นอิสรภาพ เสถียรภาพในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ความสุขของตัวเอง เพื่ออนาคต เพื่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อการโยกย้าย เพื่ออนาคตที่ดีกว่า เพื่อความสำเร็จ เพื่อ success ไปสู่เส้นทางชีวิตที่เป็นความฝันของคุณ The Emperor เพื่อการเติบโต King of Wands แล้วก็ The Emperor พลังงานของผู้นำ พลังงานของจักรพรรดิ พลังงานของความสมบูรณ์ พลังงานของการเติบโตสู่ความสำเร็จ success ในคุณวุฒิวัยวุฒิหน้าที่การงานการเงิน และก็ทรัพย์สมบัติ ครอบครัวการงานทุกอย่างอยู่ที่คุณ create อยู่ที่คุณรอ อยู่ที่คุณจัดการ อยู่ที่คุณสร้างสรรค์ อยู่ที่คุณกำลังคิด แล้วก็วางแผน แล้วก็ลงทุน แล้วก็ทำในสิ่งสิ่งนั้น ความสุขอยู่ที่คุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เชื่อในความพิเศษในตัวตนของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณเป็น ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ ฟังเสียงภายในของคุณ ว่าคุณกำลังคิดอะไร คุณกำลังรู้สึกอะไร ตอนนี้คุณจะเป็นในทิศทางไหน แล้วคุณจะทำอะไร เชื่อว่าคุณเป็นแสงสะท้อนที่เปล่งประกาย แล้วก็ออร่ามากๆในตอนนี้เวลานี้ด้วยแรงดึงดูดของคุณ คุณกำลังได้เจอ perfect partner ที่เป็น perfect partner แบบ match และเหมือนกันมากๆกับใครบางคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณ ที่กำลังจะทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์ นี่คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง สัญญาณของโอกาสความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน จะมีข่าวดีเกิดขึ้น จะมีการสื่อสารเกิดขึ้น จะมีการได้รับคำตอบบางอย่างเกิดขึ้น จะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันของความสำเร็จเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เซอร์ไพรส์กำลังจะมาหลายทิศทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวหรือว่าการจังหวะในการเติบโตขยับขยายกำลังเกิดขึ้นกับทุกคนอย่างรวดเร็ว มันคือแรงพลัง มันคือแรงกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้คุณได้เติบโต Trust your intuition เชื่อในสายตาของคุณ คุณกำลังมีบ้านใหม่ คุณกำลังจะได้ทำความสะอาดบ้านต้อนรับใครบางคน หรือว่าคุณกำลังที่จะได้สิ่งที่คุณรอ มาร์ชในเดือนมีนาคมนะคะ ที่คุณจะได้รับอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่พิเศษหรือว่าของชิ้นใหญ่มากๆ Peace and Harmony คุณใกล้เข้าถึงสิ่งนั้นแล้วนะคะ ความสงบของคุณจะทำให้คุณได้เข้าใกล้กับความสำเร็จ success กับปัญหานั้น ปัญหาคุณจะถูกแก้ไข คุณจะ success คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ สวยงามมาก คุณกำลังได้รับของขวัญ กล่องของขวัญพิเศษจากใครบางคน หรือว่า กำลังที่จะได้ ปิด กับปัญหาที่ มีนะคะ ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไข ใจเย็นนะคะ Mountain ความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณปกป้องตัวเองด้วยพลังงานในขอบเขตพื้นที่ของตัวเอง ใส่ใจแพลนและเป้าหมายของคุณในหน้าที่การงานความสำเร็จ การเงินกำลังจะมาหาคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เติบโตในการลงทุนในด้านอื่นๆ หรือว่าทำในสิ่งที่หวังและตั้งใจ อยู่ที่คุณเปิดประตูโอกาสนั้นที่กำลังจะเกิดขึ้น เปิดประตูแห่งโอกาส สร้างโอกาสนั้นที่กำลังจะเกิดขึ้นการลงทุนการเติบโตจริงๆด้วยนะคะ การลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรในหุ้นใน DCA หรืออะไรบางสิ่งอย่างที่ทุกคนใส่ใจ หรือว่าการลงทุนในด้านอื่น มองหาในสิ่งนั้น แล้วก็เรียนรู้ในสิ่งนั้น แล้วก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็ ช้าๆแต่ชัวร์นะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไร เร่งรีบไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราแบบ นะคะ เชื่อว่าทุกคนเข้าใจ การพักผ่อนกำลังจะเกิดขึ้น ข่าวดีจากแดนไกล ข่าวดีจากการเดินทางกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย จะมีการโยกย้ายการเดินทางเกิดขึ้น จะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สวยงามมากๆเลยทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ